ถูกอ๋อโอเค
นี่คือฝีมือขับของบุตรีมิชาเอลชูแมเกอร์
แก๊งนี้
ฮะใครขับเนี่ย
บุตรี
ลิลลี่อ๋อลิลลี่ ลิลลี่ฉันไม่ได้รัดเข็มขัดฉันกระเด็นออกมาเลย
ไปซะแล้ว
F กด F กด F3 ได้ไหมกด F3 ได้ไหม
กดยังไงดันอะกดยังไงดันอะ
F3 F3 A D A D ได้ไหม
เดี๋ยวสิ เราเดี๋ยว
มันต้องใช้ท่าไหนดันวะ
แกทำไมแกจะเต้นทำไมวะ
มันใช้ท่าไหนมันใช้ท่าไหนดันวะ
ที่โมดันเนี่ยอะไรฮะ
โอ้ยเขาแบบไม่ไหวแล้วอะ
เราเห็นว่าลอยกระเด็นไปเลยอะ
ลิลลี่
ทำให้ผิดหวังมาก
ลิลลี่ฉัน ลืมคาดเข็มขัดแล้วเธอ
เธอทำฉันผิดหวังมาก
เราอุตส่าห์แบบว่ากำลังจะชมว่าเฮ้ยลิลลี่แบบโนหนึ่งในการขับรถแม่งชนต้นไม้ก็พุ่งออกมาเลย
โอ้ โอ้
เธอทำฉันผิดหวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจไม่ทันแล้วนะหายใจไม่ทันแล้วนะ
เมื่อเหรอเราอะเราเมื่อเหรอตอบอ้าว
Oh my god I'm sorry
ชน
ขอโทษค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ โทษ
ขอโทษค่ะ
อะไรเปล่า
ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะมือใหม่หัดขับอะค่ะ
ครับ
งัด
กูตายพอดี
งัด
เพิ่ง ออกมาไม่ถึง1
โอ้
กิโลไปแล้ว2 ครั้ง
คือต้องเข้าใจว่า ปกติเราขับรถช้ากว่านี้เยอะอะ
เฮ้ยแล้วแบบ ลิลลี่ปกตินะขับรถนุ่มมาก ฉันไม่สบายใจเลยตอนนี้
เดี๋ยวผิดค่ะ
ได้